ต่อจากคลิปที่แล้วรูมีก็ตัดสินใจเชื่อนาน่าไม่ตกแต่งบาร์ใหม่ และเธอก็บอกให้นาน่าแยกเรื่องส่วนตัวและเรื่องงานออกจากกัน นาน่าก็มาเมาให้จองดึนฟังเรื่องลูกค้าประจำคนหนึ่ง เธอจับได้ว่าเขานอกใจเมีย เขาพาชู้มาฉลองที่บาร์ในวันเกิดลูกชาย แถมยังโกหกเมียว่ามางานเลี้ยงบริษัท ทั้งๆที่กำลังดื่มกับชู้อย่างดูดดื่ม แถมยังใช้บัตรเครดิตของบริษัทจ่ายอีก เธอทนไม่ไหวเรื่องที่เขานอกใจ จองดึนก็หืมอะไรจะขนาดนั้น ทีเรื่องสกปรกชั่วๆคอร์รัปชันที่เคยได้ยินก็ดูเฉยๆ แต่ทำไมแค่เรื่องนอกใจทำเป็นหัวเสียไปได้ นาน่าก็บอกแหม ถ้าเคยโดนแบบเดียวกันก็จะโมโหของขึ้นเหมือนกันแหละ แล้วนาน่ากับจองดึนก็เลยร่วมมือกันไปลงโพสต์ในเว็บบอร์ด พวกเขาเล่าโดยใช้อักษรย่อแทนชื่อจริง เหล่าสายเมาส์ที่ได้อ่านเรื่องนี้ก็ต่างพากันสืบ จนเรื่องนี้รู้ถึงหูเมียหลวง รูมิก็มาหากิลมินแฟนของเธอที่ออฟฟิศ แต่เขาก็ไม่อยู่ รูมิก็เอาอาหารมาฝากฮยุนจูเลขาสาว เพื่อแอบสืบเรื่องกิลมิน ระหว่างนั้นเธอก็ได้พบกับทนายอิมจางมิ เพื่อนร่วมงานของแฟนเธอ เธอก็รู้สึกสงสัยยังบอกไม่ถูก เลขาสาวก็บอกว่าไม่ต้องห่วง ถ้าทั้งคู่กุ๊กกิ๊กกัน เธอจะรีบรายงาน รูมิคุยโทรศัพท์กับกิลมิน พอรู้ว่ารูมิไปหาที่ออฟฟิศ เขาก็ออกอาการว่าทำไมเธอไม่ยอมบอกเขาก่อน และคราวหน้าให้โทรบอกก่อนถ้าจะมาหาที่ออฟฟิศ รูมิก็ยิ่งรู้สึกสงสัย จองดึนที่แวะมาหาที่บาร์เจอเข้ากับรูมิ เขาได้กลิ่นน้ำหอมจากตัวเธอ เขาสงสัยว่าเธอซื้อน้ำหอมจากไหน เพราะกลิ่นนี้เหมือนกลิ่นที่เขาผสมขึ้นมาเองเลยรูมิก็แอบมีอาการไม่พอใจ เลยบอกไปว่าแฟนฉันซื้อมาฝากจากฝรั่งเศสไม่ใช่ของทั่วไปแถวอิแทวอนหรอกนะ แต่จองดึนก็มั่นใจมากว่าเป็นกลิ่นที่เขาผลิตขึ้นเอง เลยบอกให้รูมิช่วยไปถามแฟนเธอให้หน่อย เผื่อเขาจะถูกก๊อปงาน รูมิก็จะถามให้แต่ต้องรอเพราะช่วงนี้แฟนยุ่งมาก ต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัด ต่อมานาน่าก็แวะไปหาจองดึนที่ร้าน เธอเห็นแฟนรูมิขับรถไปกับผู้หญิงคนอื่น นาน่าก็เอะใจ เพราะรูมิเคยบอกว่าช่วงนี้แฟนเธอไปต่างจังหวัด รูมิแวะเอาของไปให้แฟน เจอเข้ากับทนายอิมอีกแล้ว และยังได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเดียวกับเธอ จากตัวทนายอิมอีก เธอเลยทักไปว่าใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวกันเลยนะ ทนายอิมก็ยิ้มยิ้มแล้วพูดว่างั้นเราคงรสนิยมเดียวกัน ก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้รูมิไปอีก หลังเลิกงาน นาน่าก็มานั่งดื่มกาแฟกับจานฮี เธอถามจานฮีว่าถ้ามีเรื่องจำเป็นต้องบอกคนที่เธอเกลียดจะทำยังไง เขาก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นเรื่องที่คนนั้นจำเป็นต้องรู้ก็ควรบอก แต่ถ้าเราไม่มีเวลามากพอสำหรับคนที่เราชอบ ก็อย่าไปเสียเวลากับคนที่เกลียดเลย นาน่าก็เลยแซวว่านายต้องมีคนที่แอบชอบแน่เลย เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็ยอมรับ แล้วดานฮีก็นึกย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อนที่เขามาที่บาร์นี้แล้วเจอนาน่าเขารู้สึกชอบและประทับใจในตัวเธอ เพื่อนรูมิส่งข้อความมาบอกว่าบาร์ xx ของเธอไปโผล่ในข่าวเช้า เรื่องที่ผู้ชายมีลูกมีเมียแล้ว ยังพากิ๊กไปเดทที่บาร์ลับ xx อีก รูมิที่กำลังเครียดและคิดมากเรื่องแฟน ก็เครียดคูณสองและเดือดขึ้นมา เธอก็ระเบิดลงที่นาน่าทันที เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เชิญติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ